เชิญลุงปรีชาครับ
กองทัพประชาชน โค่นระบอบทักษิณ ที่อยู่ณสวนลุมพินีกรุงเทพพระมหานครแห่งนี้และที่หน้าจอทีวีของแต่ละท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศท่านทั้งหลายซึ่งมีจิตผูกพันกับกองทัพประชาชนที่อยู่ที่นี่ทั้งที่มาและไม่ได้มานั้น ท่านคือพลังที่ยิ่งใหญ่ในการที่จะกอบกู้ชาติบ้านเมืองด้วยการโค่นระบอบทักษิณ ความมุ่งหมายของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นท่านที่รักชาติบ้านเมืองไม่ต้องถามผมหรือน้องๆผมและน้องๆนั้นสู้สุดฤทธิ์ เวลานี้เป็นเวลาตั้งแต่เดือนเศษมานั้นเป็นการสร้างกำลังและการฝึกโดยที่ท่านไม่รู้ตัวฝึกที่จะกินนอนอย่างเรียบง่ายฝึกที่จะ ทนร้อนทนหนาวซึ่งท่านก็ฝึกมาพอสมควรแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพอกพูนและสะสมให้มากคือพลังแห่งธรรม ผู้ไม่มีพลังแห่งธรรมย่อมไม่สามารถชนะพลังแห่งความชั่วร้ายของระบอบทักษิณซึ่งอยู่ในขณะนี้ได้ เพราะฉะนั้นเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องสะสมพลังแห่งธรรมพลังแห่งธรรมนั้นเป็นปัจจัยชี้ขาดแห่งชัยชนะของเราขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะเสนาธิการร่วม